สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้นะครับ กับ VIP Nissan Cefiro นะครับ A33 เครื่อง 2.0 auto น้ำมันล้วนปี 2002 นะครับ คันนี้สภาพสวยและวันนี้ขอเปิดราคานี้เลยครับ จัดโปรโมชั่นให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานชอบเซฟิโร่นะครับ 78,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รถอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ คันนี้คัดและเช็คมาอย่างดีสภาพงาม1ใน100ราคานี้สภาพนี้ไปหาเองไม่เจอง่ายๆแน่นอนนะครับ วันนี้ผมเปิดราคาให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่น สภาพยอดเยี่ยมมากๆนะครับ คันนี้เก็บงานมาแล้วทั้งคันนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องภายในสวยสะอาด กว้างขวางนั่งสบายจอ Android มาพร้อมนะครับ Center Lock Airbag กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าเป็นคู่ปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเลยนะครับ สีเงางามเงาฉ่ำขัดเคลือบไว้ให้เรียบร้อย ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ 78,000 บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นสภาพงามๆแบบนี้นะครับ ซื้อเซฟิโร่คัดและเช็คจากกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโร่เลยครับ ใครที่เข้าใจสนใจอยากได้รถราคาดีสภาพดี วันนี้จัดไปเลยครับ 78,000 บาทนะครับ ขอย้ำว่า 78,000 บาท โทรเจรจาไปเลยครับ ราชบุรีบ้านโป่ง ใครไม่สะดวกเดินทาง ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ผมกล้าการันตีว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโร่นะครับ คัดรถสวยตั้งแต่แรกแล้วครับ คัดแล้วยังไม่พอต้องมาเก็บงานมาเช็คระบบให้อีกต่างหากนะครับ วันนี้เปิดแบบเน้นๆเลยนะครับ 78,000 บาทห้ามพลาดนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันเลยนะครับ ใครสนใจก็มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปได้เลยครับ ขอวิดีโอคอลได้ ขอรูปเพิ่มได้ ขอคลิปวิดีโอได้ คันนี้การันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเป็นรถที่สวยและคัดมาอย่างดีนะครับ ไม่สวยไม่นำเสนอไม่ดีไม่ส่งต่อนะครับ ถ้าใครเข้าใจสนใจนะครับ จัดไปครับ คันนี้สภาพงามมากๆดูภายในนะครับ สวยมากๆนะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหนังสภาพงามไฟส่องสว่างขึ้นลง4ประตูครบ ไฟเพดาน3จุดครบใช้งานได้ปกติ ราคานี้สภาพนี้นะครับ จริงๆแล้วในท้องตลาดมีหลากหลายราคานะครับ ราคาเบากว่านี้ก็มี แต่ผมกล้าการันตีว่าราคานี้สภาพนี้ไม่ได้เจอง่ายๆแน่นอน ซื้อไม่ต้องเก็บงานซื้อไม่ต้องปวดหัว ไว้ใจได้เรื่องเซฟิโร่นะครับ พี่คนนี้เน้นๆนะครับ ส่งต่อแค่เซฟิโร่เพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าเรื่องเซฟิโร่ผมกล้าการันตีนะครับ ไม่เป็นรองใครแน่นอน รถสภาพงามแบบนี้นะครับ ขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ป้ายชัดๆ 78,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยโทรเจรจาสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ การันตีว่าได้รถ แน่นอนจองได้ทันทีนะครับ รับรองว่าได้รถและรถสวยจริง สภาพงามจริงดีจริง รับรองว่าเรื่องเซฟิโร่พี่คนนี้ไม่เป็นรองใครแน่นอน มาชมมาเช็คดูรถทดลองนะครับใกล้ไกล จัดให้ได้ครับ รถสวยมากๆนะครับ ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใครที่เล่นรถเก่าเล่นเซฟิโร่เล่นทรงหรูเข้าใจเซฟิโร่นะครับ คันนี้สภาพงามจัดราคาดีจัดเดินหาเองก็ไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ ซื้อเองถูกกว่านี้ก็จริงแต่ปวดหัวแน่นอนนะครับ ถ้าซ่อมไม่จบนี่ ดีกว่าแพงกว่าตอนซื้ออีกนะครับ รับรองว่าคันนี้ 78,000 บาทใช้ครบคุ้มสบายใจขับได้ทั่วไทย รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องการันตีการจัดส่งการันตีการโอนจัดได้ซื้อไปใช้งานเลยนะครับ สวยจริงสภาพงามจริงครับ คุ้มมากๆครับ ราคานี้ไม่เจอง่ายๆ